สวัสดีครับพี่น้อง สวยครับบรรยากาศดีพี่น้อง ฝนตกหมดขึ้นมาขึ้นครับปล่อยปล่อยละบ่เป็นน้ำเป็นต้นครับ พอสูบไข่แน่ก็บ่ตกพี่น้อง ไม่ว่าขึ้นโคกล่องมันก็น่าว่าสนุก หลังจากเหตุงานแล้วเลย ที่หามือครับ เลยมาบ่สบายต่อครับ มันก็ตีกันได้เมื่อวานครับ ตีกิ้งได้ก็เลยว่าวะไปเบิ่งหน้าสนุก พาแม่บ้านขึ้นมา หาเราเบิ่งเห็ดครับเมื่อวานเห็นเขาได้ บ้านผลมันตัวมันก็ออกออกเฮ็ดแหงแล้วครับ วันนี้ก็เลยมาเลาะลองเบิ่งครับ มากับมาโทษมิลีครับ ตั้งเธอเลยอยู่ เห็ดผมนี่แหละครับ เห็ดไข่พี่น้อง ในบ้านมาเอาครับ ดอกแรกพี่น้องดอกแรก ผมเอาไปให้ในบ้านอะไรพี่น้อง โอ้ ดอกแรกครับ หอมพี่น้อง มาตั้งปีมาตั้งปี ในบ้านเอ๋ยพี่น้อง เอา หาล้อมมันไปกันครับ เราไปเรามาไม่ค่อยได้ดอก ถึงในบ้านเอ๋ยในทางบน มาตั้งปีมาตั้งปี หาบ้านกันครับในบ้านอยู่ทางบนละ เอกเอกอยู่ ยุ่งกับกันพ่อยุ่งครับ ไปในบ้านได้ยังครับ เฮ้ยได้ยัง เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ครับ
ไม่รอ
เออขึ้นกับนี่ครับ เห็นยัง
ไม่ได้
เห็ดไข่ที่
อืมเขาแสดงว่า
ไก่มาแน่แล้วครับ เดี๋ยว ถึงทางที่แล้วนะ วันอื่นเห็ดปวกที่สันดอก
โอ้ย
เห็นเห็ดปวกออกตัวนี้
ผู้ใดเหรอ ใครไม่รู้
โอ้เห็ดไข่หน่าเลี้ยงตัวนี้ไหม
อืม
หมองนั้นออกไปจะเบิ่งไปบ้าง
ไปละเด้อทำอะไรมาละ
ว่าเจ็บมันค่อยได้หรอครับ
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เห็ดปวกขาวออกตัวตะโก หาเลาะเพิ่มกันนี่ครับ เลาะไปเลาะมากที่ได้ดอกพี่น้อง ไปแค่หน่าเลี้ยงกันนะครับ
นี่ปะ
นี่หยัง โอ้ยเงินเหรียญสิบพี่น้องเฮ้ย ได้เงินครับไปเก็บเห็ดก็ได้เงินสิบบาทครับ เอาได้กำไรแล้วพี่น้อง ไปหาไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องเขาให้เนี่ยบ่เป็นบาย่างไปซุ่มซี่ซุ่มหาได้ครับ ต้องย่างเบิ่งว่า ห้อยเบิ่ง ห้อยเที่ยวพี่น้องครับ มองได้เที่ยวดูมองหันละพี่น้องคนได้เที่ยวดูกับคนนั่นละครับ เพื่อยังเขาสิย่างเป็นท่าทางไป ทางครับ ทางย่างไปเลยครับเขาสิย่าง ผู้เป็นหน่วยจากผู้สิย่างผู้สิย่างน้ำเลยครับย่างน้ำทาง ย่างไปเก็บย่างเดียวครับ ไปหอดปั๊บนี่มีบ่มีเพิ่นสิจักเลยครับ เฮาต้องยามคนเพิ่นพี่น้อง ผู้บ่รู้จักนี่ ไปซุ่มที่ซุ่มหาล่ะครับย่างย่างเดียวครับ บ่เบิ่ง ว่าเขาสิไปไม่เขาย่างบ่ย่างครับ เฮาต้องย่างทางครับ ไปเรื่อยจังซี่ล่ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง ย่างไปมามาพออีหลีครับ เบิ่งแหน่ คนหนึ่งบ่พอติพี่น้องเอ้ย พูดล่ะ อุ้ยเห็ดไข่หน้าขาวครับ เอามาเอามาเอา เฮ้ย เฮ้ย เอามาเอามาเอา บ้านมาเอาครับ เอา หาเบิ่งหมู่แล้วรอนี่แหละครับ สงสัยมื้อนี้โคกนี่จะเป็นคนท่านไหนมา หาซ่องรอนี่แหละครับ หม่องไหนคนท่านไหนมานี่เห็นหมดครับแต่ว่าหม่องไหนคนไปเราบ่เห็นพี่น้องเฮาก็หาเอาแต่ดอกเพิ่นบ่เห็นครับ ดอกใดเพิ่นเห็นเฮาก็บ่เอาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เห็นเฮาต้องเอาครับคันเพิ่นเห็นเพิ่นสิเอาพี่น้อง นี่เอ้ยถึงบ้านเอาครับ เอาเอาเอาเฝ้าเฝ้าหา สวย หากับพ่อใด อยู่ไปกินอยู่แล้วครับ นี่ดิ บ่สบายหัวก็ฝืนพี่น้อง ฝืนแล้วก็ออกหาอยู่ให้กินก็เหรอครับ ขาปวดปวดขา ที่เส้นพี่น้องครับ ที่เส้นได้สี่หามือเฮ็ดงานได้ยี่สิบกว่ามือครับผมเลยบ่ค่อยได้ไปหาปานใดครับ เพราะว่าเดินกองทัพมาตอนเดินทองพี่น้องบ่มีเงินเฮาก็อยู่บ่ได้ครับ โอ้ต้องหาเงินไปนำแน่ครับ หาเก็บเห็ดเก็บหาได้เฮาก็เหลืออยู่เหลือกินเฮาก็ได้ไปขายพี่น้อง เป็นเป็นเงินมื้อล่ะครับ ถ้าออกหลาย ถ้าออกหน่อยเฮาก็จะได้ปันได้ไปกินธรรมดาแหละพี่น้อง หาล้อมันไปเรื่อยๆครับ หาเรื่อยมันค่อยได้หรอกครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดไข่เด้อพี่น้องออกครับ เฮ็ดปวกขาวกับซอแซ่แน่ผู้ใดผู้บ่ครับ ออกเป็นหมอง บ่ทันมีผู้ใดหลายหรอกครับเป็นบางคนปวกขาวเลย เฮ็ดละโงกเฮ็ดดินเฮ็ดแดงเบิ่นออกมาได้ดอกครับก็พอ เก็บอยู่เก็บกินนี่แหละแต่ว่าตอนนี้งดแล้วครับเฮ็ดไข่เด้อเฮ็ดไข่กำลังออกครับ ผู้ใดมาแต่เช้าก็หมู่ก็ได้ครับผู้ใดมาสวยก็บ่ได้เนาะ หาเราไปเรื่อย เฮ็ดละโงกออกเดี๋ยวโอ้ยมวนกรุบเลยล่ะพี่น้องเอ้ยครับเดี๋ยวนี้ท่านนี่ออกครับ หาไปเบิ่งหม่องใดมันเคยออกครับหม่องใดมันบ่เคยออกมันบ่ออกดอกครับ เลาะๆไปจังซี่ล่ะ บ่เป็นยางซื่อพี่น้อง สายตาเด่นสอดสาดส่องหาล่ะครับ หาไปกันเรื่อยๆครับ หาไปมากอะที่แหละครับ ไปมากมันกับพ่อพออีกละไงเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยคืองามจังวะพี่น้อง อุ้ย มันซ่อนว่าจุ่มนี่ไหมพี่น้องเอ้ยตรงนี้ อุ้ย มันปวกอยากนะมันนี่ เสียมบ่เดียวมากครับเอาเสียมบ่ดวงเดียวให้แม่บ้านถือพี่น้อง อุ้ยสุดยอดเลยครับ อู้ชื่นใจครับ จุ่มบักแง่เลยครับ อู้ จังสี่ดีปพี่น้อง หาไปหามากับฟองที่ละครับ เฮ้ยสุดยอดเลยครับ
งามจัง นี่แต่บ่หมด โอ้
หัว หามังร้อนนี่แหละครับผมมันเคยออก มันถือว่าบุรูพี่ลีอีกที กำลังแล้วพี่น้องกำลังแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วไปหาไปเรื่อยครับ เห็ดละโงกออกนี่ครับ แถวนี้เห็ดละโงกออกมาแล้วพี่น้องมองนี่เห็ดไข่ออกครับมองผมบอกกัน ไปไปเรื่อยครับ มันไปฟังไปคนละข้างแล้วครับ ไปคนละข้าง ผู้ใดพอก็เอาครับ หามันกันเรื่อยๆก็เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ตั้งคือเลยบุญครับเว้ย
อืม
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงอดซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย โอ้ย เออดินแห้งกันไม่ไหมเด้อครับหัวเกิดได้น่ะ เห็นบ่ดินหัวขึ้นน่ะ
ดิน ดินนั่นน่ะนั่นนี่
ดินไม่ไหมพี่น้องสาบอตะขาบนะเนี่ยโอ้ย
อ๋อจำนี่ละ
เอา ไปเรื่อยไปเรื่อยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเก็บเห็ดเหมือนกันครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไปร้อนๆนี่แหละครับ หมอนี่เคยออกห้องก็ไปเบิ้งพี่น้องเอ้ยครับ เดี๋ยวเลี้ยวแรงเลี้ยวง่ายอยู่กับมือนะ ไปเลาะไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องก็หาเลาะไปเรื่อยๆจ้ะละครับ เลาะไปจนกลัวเฮาสิได้พออยู่พอกินพุ่นละ ในบ้านจักไปทางไหนบุ มิดจีรีเลยพี่น้องเอ้ยครับ สาดส่องสายตาหาไปนี่สิละครับ หาไปสิพ่อไปดอกพี่น้อง หาเบิ่งหมดมันเคยออกครับ ไปหาเลาะกันไม่เรื่อยครับ ขึ้นโคขึ้นป่านี่พยายามพี่น้องหนึ่งเพกนี่ อย่าถ้าจับหักทันทีครับ ถ้าจับหักเรื่องที่ปั๊บมีโอกาสบาดมือได้พี่น้องนะ ครับเบียกหนึ่งพยายามหลีกเลี่ยงต่อครับ หัวสักเลยยังไงพี่น้อง มาไป ให้คนเคลียร์นะพี่น้องเอ้ยจะเคลียร์หายังครับ มันเปื่อยรอดมันเคลียร์หาเห็ดเหรอครับ เบิ่งกันก็เลยไปดูไปเติมยังน้อยบ่
ได้อยู่ได้กินอยู่
ก็ดอกบานครับ หาไปเลี้ยงกันครับเห็ดเผืองพี่น้อง พ่อไปพอเห็ดเผืองครับ โอ้ย เห็ดเผืองแดงเห็ดเผืองแดง เห็ดเผืองแดงนะพี่น้องนะ โอ้เก้าแล้วครับ หาเบิ่งมุมทางนี้ครับ ทีนี้ปลามันออกหลายพี่น้องเห็ดเผืองแดงครับท่านเลยไปหาเราเบิ่งอยู่ ผู้ลางคนก็มักครับผู้ลางคนก็บ่มักว่ามันขิวปะนะผู้ลางคนว่ามันหอมปะนะพี่น้อง หาเราเบิ่งครับ
มันเป็นจะได้ถึงมาเขา
ฮะ
เอิ้นเฮ็ด
โอ้พี่น้อง เนี่ยบ้านว่าเพิ่นอีเพิ่นไปเบิ่งดูแม่นหยัง เฮ้ย
ไปบ่ทันฮอดแล้วเดี๋ยวเห็นแล้วพุ่นล่ะ พุ่น
เฮ้ย
ไปบ่ทันฮอดเดี๋ยวเห็นแล้วเฮ็ดอ่ะ
ไปบ้านฮอดเลยเห็นน่ะเพิ่นพี่น้อง
พุ่นล่ะ
อุ้ย พี่น้องเอ้ยเนี่ย พวกตั้งคือเลยบ่นะครับ
มันเฮ็ดกินบ่บ่
แม่นโพดที่ไข่หน้าเขียวเขียว
ตาเด้นั่น
ซากพ่อพี่น้อง
โอ้ย
เริ่มได้เริ่มมาแล้วครับ
โมเด้
ไปเลยพ่อสุบแล้วครับ เอาเอาเอาไป ไปไม่เรื่อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย ไป หามันกันไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องหลังจากแล้วธุระปะปังแล้วก็สิ หาอยู่หากินไปเรื่อยๆครับ หากินไปให้พี่น้องเบิ่งไปครับ นี่ยังก็สิหาคนที่ หมอกินนู่นคนที่โปมเจ็บเห็ดเจ็บหาไม่ล่ะครับ ในเป็นมหาหมอจังหาพี่น้อง ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องให้เด้อพี่น้องเด้อครับทุกคนล่ะครับ เมื่อผู้ไก่ผู้ไก่ คอยเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับ ครับพี่น้องก็อยู่ไปล่ะครับ พี่น้องพี่น้องจะเป็นกำลังแรงใจให้ครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆผู้ติดตามแล้วก็มีผู้บ่ทันติดตามบอกขอบคุณขอบคุณครับ ไปหา เก็บไปเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ แต่ร้อนๆนี่แหละ ครับพี่น้องก็ เก็บไปเก็บมากก็สมควรแล้วครับ สวยพอสมควรแล้วก็สิพากันกลับบ้านกลับซองแล้วพี่น้องเฮ็ดด้วยกินแล้วครับ ใหญ่พี่น้อง จูบแน่บานแน่ครับ โอ้ย สูบได้ป่นอยู่แล้วครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดกับพ่อได้อยู่ได้กินเนาะครับ เหมือนมือบ่อล่ะ มาเก็บไม้ครับ เพราะว่า ฝนมาตกพี่น้องมันก็ออกออกออกแห้งๆแล้วครับ เห็นมารอเบิ่งว่าฝนตกขึ้นนี่ตกเบิดมือครับ แซงแซงแซงอยู่หมดคืนครับยังบ่เป็นน้ำเป็นตอนก็ พ่อสวมมีพี่น้องครับ ฝากขอบคุณขอบคุณพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ขอแรงน้ำใจจากพี่น้องน้องเนาะ เอามื้ออื่นพอกันไหมครับสำหรับมื้อนี้ครับผม